เอาเลยเอาเลย
ล่มมัน
บ่จอบเพราะมันก็คือเนี่ยแหละ โอ้ยได้การเลย มาลุ้นครับ มาลุ้นเบิ่งสิเป็นจังไดเด้อ น้ำเลิกบ่นี่ บ่ ซูนอยู่บ่ เฮ้ย <laughs> ว้าวฮู้ เฮ้อ คืออยู่คืออยู่ คืออยู่คืออยู่ <laughs> บ่ดิ้นครับบ่ดิ้น บ่ดิ้น บ่ดิ้นแต่ว่าหมาน ลองลองขยับเบิ่งกันครับลองจับเบิ่งกัน เอ้ยโถ่ สุดยอดเลยครับปลานวลจันทร์ ปลาตะเพียน โอ้แจ๋วแจ๋วแจ๋ว เบิ่งดูครับ ตัวพอดีปิ้งครับนี่เห็นบ่ อ่าตัว อันนี้นวลจันทร์ครับโอ้ย ได้การได้การได้การ เป็นยังพี่น้อง โอ้ โอ้ย